สวัสดีครับ วิธีการดูเว็บไซต์นะครับในส่วนของ Back Office และให้เป็นตาราง หรือว่าพูดง่ายว่าให้เห็นจำนวนคน สมาชิกของเราเนี่ยเยอะๆ แบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือการที่เรานะครับเข้าไปในส่วนของจุด 3 จุดด้านบน จุด 3 จุดด้านบนสุดเลยนะครับผมต้องเรียกว่าสุดเดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราไปที่จุด 3 จุดนะครับด้านบนนะครับ ในเครื่องผมจะเป็นสีเหลือง แล้วแต่เครื่องนะครับว่าเครื่องใครจะเป็นสีอะไรนะครับ จุด 3 จุดด้านบนสุดนะครับ มันจะมีจุด 3 จุดซ้อนกันอยู่ อันนี้เป็นส่วนของ Google Chrome นะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างดูตาดูนะครับคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ให้เราติ๊กถูกเข้าไป มันก็จะปรับหน้าแบบนี้ให้เหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถย่อขยายได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ 2 นิ้วนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือตอนนี้ผมใช้ก็คือเป็น Android นะครับ พูดง่ายๆ ได้ทุกยี่ห้อยกเว้นนะครับ หัวเว่ยรุ่นใหม่ๆที่ไม่มี Google นะครับผม โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าอยากจะกลับให้เหมือนเดิมเราแค่ ติ๊กตรงปุ่ม 3 จุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านล่างนะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปออก เราก็จะได้แบบเดิมแล้วครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เผื่อใครอยากจะดูนะครับ ผังองค์กรนะครับ ทีมงานของเราแบบทีเดียวเยอะๆนะครับ แบบในหน้าจอคอมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ดูข้อมูลแบบนี้นะครับทำให้เป็นความรู้ทำเป็นความเข้าใจและเอาไว้ส่งให้ทีมงานได้นะครับผมก็ติดตามนะครับ ช่องของเราด้วย RWG ส่วนใครนะครับที่สงสัยว่าทำอะไรกันนะครับ หรือว่าสนใจนะครับที่อยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับ จากการลงทุนเพียงแค่ 195 บาท แต่สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสน ย้ำนะครับ 195 บาทแล้วจบนะครับ ไม่มีการบิวเพิ่มไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณได้เลยนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณสามารถติดต่อกลับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม